สวัสดีค่ะเทรดเดอร์ทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับโค้ชทิพซ่าอีกแล้วนะคะ วันนี้โค้ชทิพซ่าจะมาเล่าอะไรนะคะ จะมาบอกว่าหลายคนนะคะที่เทรดกำไรตั้งแต่ต้นสัปดาห์แต่พอปลายสัปดาห์มาทำไมพอร์ตแตกทำไมล้างพอร์ตนะคะ เพราะว่าเราอาจจะไม่เจอจุดบอดในการเทรดของเรานั่นเองนะคะ วันนี้นะคะโค้ชทิพซ่าก็เลยอยากจะมาบอกว่า โค้ชทิพซ่ามี 24 นะ 24 จุดบอดที่ทำให้เทรดเดอร์พอร์ตแตกแบบเรื้อรังคำว่าเรื้อรังคือแตกแล้วแตกอีกแตกแล้วแตกอีกนะคะทำยังไงนะคะทำให้เราเนี่ยไม่ต้องพอร์ตแตกแล้วนะคะ เพราะอะไรทำยังไง โค้ชทิพซ่ามีบอกนะคะ หลายคนนะคะยังไม่ทราบว่าเหตุผลที่พอร์ตเราแตกเนี่ยมันเพราะอะไร อาจจะเป็นเพราะสัญญาณการเข้าออเดอร์ที่ผิดพลาดและขาดทุนย่อยยับนะคะและมันทำให้เราขาดทุนย่อยยับนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสัญญาณในการเข้าออเดอร์ของเราที่มันผิดพลาดเนี่ยมันสัญญาณอะไรนะมันคือสัญญาณอะไรและมันทำให้เราขาดทุนแล้วขาดทุนอีกขาดทุนแล้วขาดทุนอีกนะคะ และพอร์ตแตกแล้วแตกอีกแตกแล้วแตกอีก ถ้าทุกท่านทราบนะคะว่า 24 สัญญาณนี้นะคะ 24 จุดบอดเนี้ยมันคืออะไรนะท่านจะไม่มีวันล้างพอร์ตอีกเลยนะจะไม่มีวันล้างพอร์ตอีกเลยนะคะ แล้วก็พอร์ตโตเอาโตวันโตคืนโตวันโตคืนเลยรับรองได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่รู้นะ วันนี้มีคนมาบอกให้รู้นะคะ ใครที่ไม่รู้นะคะก็ ต้องเข้าเรียนนะคะ ต้องเข้าเรียนเพื่อรู้นะคะ โค้ชทิพซ่ามีห้องเรียนนะคะ บอกเทคนิคการเข้าทำกำไรแบบมีเหตุผลนะคะ เพื่อปิดจุดบอดที่ทำให้ท่านขาดทุนแล้วขาดทุนเล่านั่นเองนะคะ ใครสนใจนะคะ ก็ลงทะเบียนเข้ามาเรียนได้นะคะ เข้ามาเรียนได้นะ คอร์สหลักแสนนะคะ เราไม่ต้องให้คุณจ่ายนะคะ ให้คุณเข้ามาเรียนรู้ไปเลยฟรีๆนะคะ เอาไปใช้ทำกำไรเลยฟรีๆนะคะ เมื่อคุณรู้จุดบอดของคุณแล้ว คุณจะกำไรไปตลอดชีวิตเลยนะคะก็สำหรับวันนี้นะคะโค้ชทิพซ่าก็ฝากเอาไว้เนาะว่าใครที่ยังไม่รู้จุดบอดของตัวเองนะคะ ใครที่ยังไม่รู้จุดเข้าทำกำไรที่มันผิดพลาดของตัวเองนะคะ เข้ามารู้ที่คลาสนี้เลยนะคะ แล้วเจอกันทุกวันอาทิตย์นะคะ สวัสดีค่ะ